นี่ผู้ช่วยเหมือนกัน เขามีกำหนดอายุไหม คุณครูในประเทศตมเหรอ
ใช่ค่ะ
รุ่นไหนเรารุ่นไหน
รุ่นสามสิบสี่ค่ะ
เมื่อไหร่
ปีที่แล้วค่ะ ประมาณมีนา มีนาหกเจ็ด
ถามตั้งห้ามีนาหกเจ็ดเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนจบแล้วก็ได้
แล้วตอนนี้ตำแหน่งอะไรละ
ตอนนี้ครูผู้ช่วย
ครูผู้ช่วยอยู่แล้วหนู
เรียนเชิญประธานครับที่ว่ามีข้อสงสัยที่จะถามเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าทางเรื่องป่าไม้หรือว่าทางเรื่องการจัดสรรที่ดินนะครับ ก็มี หัวหน้าส่วนหัวหน้าตัวแทนหัวหน้าส่วนนะครับ มา พร้อมที่จะตอบคำถามนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับ
เป็นตำแหน่งครับเป็นผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของ ในเรื่องของงานความมั่นคงนะครับ
ถ้าเกิดท่านมีประเด็นอะไรที่จะ ดูแล้วว่ามันไม่รับความเป็นธรรมมีความเดือดร้อนกลไกของอำเภอมีศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็ต้องมีการแก้ไขกันตามลำดับชั้นนะครับเบื้องต้นผมขอ
ยาสันติภาพตอนก่อนนั้นก็เป็นแบบนั้นเราก็ได้จดจำมาแล้วก็ในช่วงหลังๆผมก็ทวงกับผู้พัน ในผู้พัน ของที่ ทหาร ที่ปัตตานีครับที่มา ท่านก็บอกว่า ยังยังไม่เรียบร้อยครับเพราะว่าตอนตอนแรกนั้นเราได้ส่งส่งเอกสารต่างๆนี้เราเข้าที่ที่นิคมแล้วก็ทางนิคมก็ทำให้แล้วก็ได้รับทุน เยียวยาตอนที่ น้ำท่วมแล้วก็เสียหาย แต่มาช่วงหนึ่งช่วงหลังก็ทางนิคมก็ไม่รับรองให้ก็เลยต้อง ถามกับ ท่านแม่ทัพรองแม่ทัพอันนั้นและท่านแม่ทัพก็ทำให้หนังสือรับรองแล้วก็ตอนนี้ก็ยังใช้ใช้อันนั้นอยู่ครับ เนี่ยก็ถ้าเราจะทำแล้วจะทำยังไงครับถ้า เพื่อที่จะได้แปลงเป็นเอกสารสิทธิ์เพื่อที่จะได้ให้ลูกหลานของเราในในอนาคตอาจจะมีการอะไร ใช้จ่ายอะไรต่างๆก็กู้ยืม เงินอะไรต่างๆครับเพราะว่าตอนนี้ทางฝ่ายของเราก็กู้ยืมไม่ได้บางทีก็จะเข้าสงเคราะห์ก็ยากครับสงเคราะห์การยางอะไรต่างๆนี้ครับ ครับอย่างนี้ครับ
ซักถามเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้องการเอกสารสิทธิ์ เพื่อที่จะไปจำนองจำนำเพื่อที่จะมีเงินมีรายได้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ประเด็นนี้คือคือปิดประตูเลยนะ ปิดเลยไม่ได้นะครับก็ได้เฉพาะที่จะเพื่อที่จะทำกินและเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็จะเปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ได้เฉพาะ ทายาททายาทโดยธรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นเป็นลูกเป็นเมียเป็นอะไรนะครับอันนี้ทางอำเภอก็มีการสอบสวนอะไรแล้วก็ประกาศนะครับถ้ามีผู้ใดคัดค้านภายในสามสิบวันเราก็ไม่ดำเนินการโอนให้อันนี้เราทำเรื่องปกตินะครับก็มีมามายื่นเรื่องอยู่ตลอดนะครับ
ครับที่มาร่วม มาร่วมประชุมแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ ก็ ผมถือว่าผมเนี่ยได้ประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ใน ในการดำเนินงานของ หมู่บ้านพัฒนาที่ สิบสองเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง ที่ผมเนี่ยนำไปพัฒนาปรับใช้ในพื้นที่ของ ที่ผมไปมาเนี่ยคือที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เขา จะเป็นกองร้อยอาสานะครับร้อยกองร้อยชาวเขาอาสา ซึ่งเขา ก็มีปัญหาใกล้เคียงกันอย่างนี้แหละ นะครับ เขาได้สิทธิ์ในการใช้นะครับ แต่เขาไม่ได้สิทธิในที่จะนำไปจำนองนำไปขายนี่ไม่ได้ นะครับ เพราะเป็นที่ของของรัฐที่ตรงนี้ทำไม่ได้ ซึ่ง ตรงเนี้ย เราก็พยายามจะชี้แจงให้ฟังว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะเอาไปจำนองหรือจำนำได้ ก็เอาให้ใช้ใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็สามารถตกทอดได้ ซึ่งมีปัญหาคล้ายกันนะครับ แต่ว่าที่ในพื้นที่เนี่ยที่อำเภอสุขิรินเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการได้ ผมดูแลวดูทุกๆท่านแล้วก็มีความเข้าใจนะครับ ก็เวลาระหว่างที่เจ้าหน้าที่ที่ที่ท่านพูดไปก็ท่านก็พยักหน้ารับเหมือนรับทราบรับฟังในในเหตุและผลที่ที่มันควรจะเป็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ผมจะได้เก็บรวบรวมข้อมูลตรงนี้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับครับ ขอบคุณครับ